เตรียมตัวก่อนจะชมจริงตอนแรกสำหรับซีรีส์วายพีเรียดเรื่องแรกของประเทศไทยเรื่อง หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ที่แฟนซีรีส์กำลังรอกันอยู่กับผลงานแสดงของนนกุลชานนท์และไบร์ท รพีพงศ์ในบทของจอมและคุณใหญ่ เรื่องย่อ EP1 บอกอะไรบ้างทำการบ้านกัน ลงจอเปิดฉากความสนุกแล้วสำหรับซีรีส์วายพีเรียดเรื่องแรกของประเทศไทยเรื่อง หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ที่งานนี้แค่เปิดเรื่องก็มีเรื่องให้แฟนๆ ต้องเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตากันซะแล้ว กับเรื่องราวความรักและการหักหลังสู่การเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาของนนกุลชานนท์และไบร์ทรพีพงศ์ จอม นนกุลชานนท์สถาปนิกหนุ่มผู้ต้องมารีโนเวทเรือนหลังเล็กของบ้านพลาทิพย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ หากแต่การมาทำงานในครั้งนี้นำให้เขาพบเจอกับความฝันสุดแสนประหลาดอยู่บ่อยครั้งถึงตนเองและชายปริศนา อีกคนในสมัยอดีตระหว่างการพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดและการทำงานที่ต้องต่อสู้กับหัวหน้าผู้ซึ่งเป็นปรปักษ์กับตนอยู่นั้นโอม ไต้ฝุ่นกนกฉัตรหนุ่มคนรักของจอมก็กำลังจะกลับมาจากการไปศึกษาต่อต่างประเทศ ความฝันที่เคยสร้างกับหนุ่มคนรักซึ่งเป็นสิ่งที่จอมรอคอยมาตลอดกลับต้องมาพังทลายลง เมื่อโอมไม่ได้กลับมาเพียงลำพังแต่ดันกลับมาพร้อมกับไข่มุก จูนธีรตี หญิงคนรักใหม่ จอมที่รู้สึกเหมือนชีวิตทุกส่วนของเขาพังทลายตัดสินใจออกไปดื่มเพื่อเยียวยาจิตใจ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนำให้เขาต้องเดินทางไปสู่อีกยุคที่เขาคาดไม่ถึง และได้พบกับ คุณใหญ่ ไบร์ทรพีพงศ์เรื่องราวจุดเริ่มต้นของเขาทั้งคู่จึงได้เริ่มขึ้น ติดตามชมได้ในซีรีส์หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ตอนแรกในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนี้เวลา 22:15 น.ทางช่องวัน 31 และทางแอปพลิเคชัน YOUKU International และพิเศษกับเวอร์ชั่น uncut ตั้งแต่เวลา 23:30 น.เป็นต้นไปทางแอป YOUKU International เท่านั้น